I'm on fire. Fireball.
สวัสดีค่ะ อีฟนะคะ ค่ะ ดารันโชติตาค่ะเอ่ออีฟเอ่อผู้แนะนำนะคะก็คือหมอพัฒน์กับน้องเมย์สาเหตุที่อีฟมาทำธุรกิจเนี้ยก็คือตอนที่อีฟเรียนจบมาอีฟจบโทออสเตรเลียอย่างที่พี่เขาบอกใช่ไหมคะแต่ว่าคิดว่าเรียนสูงๆแล้วแต่กลับหางานไม่ได้ตั้งสองเดือนก็เลยคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วประสบการณ์มันสำคัญกว่าปริญญานะอะไรอย่างเงี้ยพอเสร็จแล้วก็พอมาได้งานก็รู้สึกว่าเอ้ยวงจรงานประจำมันไม่ใช่คำตอบของเราแต่ว่าก็ยังไม่หาอะไรทำอยู่ดีคือคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรจนกระทั่งวันหนึ่งคือเกิดเหตุการณ์หนึ่งในชีวิตก็คือต้องผ่าตัดใหญ่เดินไม่ได้ไปสองเดือนคือเดินไม่ได้เลยก็เลยแบบเกิดตระหนักในชีวิตว่าเฮ้ยแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งแล้วเราไม่สามารถที่จะทำงานหาเงินได้ใครจะดูแลเราใครจะดูแลพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าต้องมองหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น passive ทำก็ศึกษาหุ้นศึกษาอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งหมอพัฒน์ก็มาชวนให้ทำธุรกิจนี้ก็เลยอ่ะโอเคลองดูสินค้าก็เออพบว่าดีมากๆคือใช้กันทั้งบ้านทุกคนคือใช้หมดเลยแล้วก็รู้สึกว่าดีก็เลยคิดว่าเออเป็นธุรกิจที่ดีแล้วก็จนวันเนี้ยติดตำแหน่ง Shoot to Pearl ภายในเวลาสามเดือนแล้วก็พาลูกทีมไปเมดิเตอร์เรเนียนได้หนึ่งคนค่ะค่ะแล้วก็อีฟขอฝากไว้นะคะว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่เราอ่ะคิดว่าเราจะทำแล้วไอเดียมันดีมากๆแต่ถ้าวันนี้เราไม่ลงมือทำสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนอื่นเอาไอเดียนี้ไปทำอยู่ดีหรือว่าธุรกิจอะไรก็ตามที่เราคิดจนไม่อยากจะทำยังไงสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนเอาไอเดียนี้ไปทำให้เกิดความร่ำรวยอยู่ดีเพราะฉะนั้นวันนี้มันไม่ได้สำคัญว่าเราอยากทำหรือไม่อยากทำแต่มันสำคัญว่าเราลงมือทำแล้วหรือยังค่ะขอบคุณค่ะ